สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิว พระปิดตาอุดมทรัพย์รุ่นหนุนดวงนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นเนื้อเงินนะครับ อันดับแรกนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะครับเลี่ยมกรอบเงินนะครับเลี่ยมกรอบเงินนะ ดูนะดูกรอบจะสวยมากนะอันนี้นะครับเนื้อเงินลายธงชาตินะครับ โค้ดเลข2นะครับเป็นเลขวันเกิดผมเองนะครับผมตามเก็บ ตามเช่ามาจากในกลุ่มนะครับ เนื้อเงินนะครับ สร้างนะครับ50องค์ครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับผมไปตามจีบมานะครับเนื้อเงินจะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง50องค์ แล้วก็เนื้อเงินลายธงชาติ50องค์นะครับ ใน1ลังจะมี100องค์ครับ ท่านใดลุ้นได้นี่ถือว่าดวงดีมากนะน้ำหนักนี่เกือบ3บาทเลยนะครับ สวยไหมครับเนี่ยสวยไหมครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับสวยมากครับ พอเลี่ยมเข้ากรอบแล้วไม่กล้า นำไปใช้เลยนะครับว่าจะเอาไว้โชว์ ติดรถไปโชว์ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับ สร้าง50เหรียญเหมือนกันครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ อันนี้จะเป็นเลข8นะครับอันนี้จะเป็นเลข8เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีงองูตอกงองูอยู่ขวามือนะครับ เลข8เป็นเนื้อที่โอ้โหน้ำหนัก โอ้โหกำลังดีนะน้ำหนักเกือบ3บาท นี่ผมใช้ดู นี่นะครับเอกลักษณ์ของรุ่นหนุนดวงนะครับดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นหนุนดวงนะครับจะเป็นหลังเต่านะครับ หลังเต่ารุ่นแรกนะครับพระปิดตาหลังเต่ารุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นต้นตำรับนะครับ200-300 รุ่นเนี่ยครับ พระปิดตาอุดมทรัพย์รุ่นหนุนดวงครับสร้าง เป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญเนื้อโลหะนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกเลยที่สร้างเนื้อโลหะ ปั๊มหลังเต่านะครับดูเพื่อนๆดูนะครับสวยนะครับ ดูขอบตัด ดูความลอยองค์ นี่นะครับอันนี้ผมตามจีบมานี่อันนี้ผมจะชอบมากครับ ผมจะชอบมากเป็นเนื้อเงินลายธงชาติ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หรืออยากเช่าบูชาครับลองไปสอบถามนำในกลุ่มนะครับพิมพ์ใน Facebook เลยครับพระปิดตาอุดมทรัพย์ หรือไม่ก็พิมพ์ชื่อกลุ่มว่าพระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ นี่นะดูนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ คือ นี่ครับเดี๋ยวสนามหน้านะครับผมว่าจะเอาไปประกวดสนามชมรมหน่อยนะครับ ชุดก่อนนะครับผมเอาเนื้อตะกั่วไปลงประกวดสนาม4เหล่าทัพมานะครับได้ที่1เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยครับ ผม จะหาเนื้อยากๆมารีวิวนะครับนี่นะอันนี้เป็นเลข2นะครับเลข2มันเกิดผม ส่วนองค์นี้เป็นเลข8นะครับ เลข8มีหลายท่านนะทักมาจีบผมแต่ผมยังไม่ได้ปล่อยเนาะครับ เนื้อเงินนะครับนี่นะครับในหนึ่งลังจะมีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับก็คือเนื้อเงินบริสุทธิ์เนื้อเงินลายธงชาติท่านใดที่ลุ้นได้เนี่ยโหคุ้มมากครับ บางท่านไปร่วมทำบุญนะครับ ลุ้นได้เนื้อเงินนะครับโอ้พวกแย่งเช่ากัน 3,000 กว่าบาท 4,000 นะ 5,000 รู้สึกไม่สวยๆไปถึง 6-7,000 แล้วนะครับ เดี๋ยว รอบหน้านะครับผมจะเอาอะไรมารีวิวเดี๋ยวรอชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอ อนุญาต จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ